ฟัง,งด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องกันนะครับที่เรียกได้ว่าหักเกมขมนเพราะล่าสุดรถเครื่องจักรหนักครับมีการลุยหรือแหลกบ้านขมนที่มีการลุกล้ำเข้ามายัางฝั่งไทยเราในบื้นที่กองรับปักที่1ซึ่งก็ยังรวมถึงครับนาวิกของเราเนี่ยรพร้อมรบออกโรงเตือนฮุนเซนครับว่าอย่าตุก ติดโดยเด็ดขาดแล้วฝั่งไทยเราเองก็มีการถอนอาวุธหนักอย่างรถถังเนี่ยออกไปแล้วถึง2คันด้วยกันโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนเดี๋ยวขอไล่เรียงจากอัปเดตล่าสุดนะครับที่ฝั่งไทยเรานั้นออกโรงเตือนกัมพูชาครับว่าอย่าเล่นตุกติกหากว่าสิ่งที่ตกลงกันไว้เนี่ยไม่บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมเราก็พร้อมที่จะเสริมใช้มาตรการอื่นภายใต้ กรอบกฎหมายกติกาสากลเพิ่มเติมพเพื่อจะปกป้องอธิปไตยของไทยเราเนี่ยแล้วก็ผลประโยชน์ของชาติไทยนี่ก็เป็นคําเตือนครับที่เราส่งไปถึงคอมเมนต์ส่งไปถึงหุ้นเซนซึ่งล่าสุดเลยครับกองทัพบกเองก็ได้มีการออกมาชี้แจงโดยเฉพาะในเรื่องของประเด็นเฉลยศึก18คนที่เราเองก็ยังไม่ได้มีการปล่อยตัวแต่อย่างใดแล้วก็ได้ออกมาทําให้กระจ่างมากขึ้นครับเมื่อการพิจารณาปล่อยตัวเฉลยศึกนั้นก็ต้องเป็นไปตามหลักสากลและก็กฎหมายระหว่างประเทศโดยฝั่งไทยเรายืนคําขาดไปเลยครับว่าจะพิจารณาหลังจากดูลักษณะท่าทีของความเป็นปรปัก ที่เคยมีต่อกันกับขเมรต้องมีการลดระดับลงอย่างชัดเจนตามข้อตกลง4ข้อนั่นก็คือการถอนอาวุธหนักจากพื้นที่ชายแดนการเก็บกู้ทุนเบิดการปราบปรามเครือข่า,ขายสแกมเมอร์และก็การบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนซึ่งเรื่องนี้ขมรก็ต้องทํากอดเพราะล่าสุดไทยเราเองครับมีการถอนรถถัง M60-A3 ออกไปถึงสองคันกลับที่ตั้งหน่วยจังหวัดสระบุรีเราก็มีการถอนออกไปแล้ว นะครับแต่ขเขมนสิ่งที่ต้องถอนหนักกว่าไทยเราเนี่ยก็คือ BM21 นะครับที่ยังไม่มีการถอนเลยซึ่งก็เป็นเพียงแค่การถอนรถถังบูโรนะครับจากแนวหลังเท่านั้นที่ขเขมรนโชว์เวอร์ถอนตั้งแต่วันที่26ตุลาคมที่ผ่านมาเลยส่วนในเรื่องของจรวด b m เ1ครับยังไม่มีการถ่ายทอดออกมาว่าขเขมรนถอนหรือยังซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังดำเนินการอยู่ นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดล่าสุดเลยครับฝ่ายไทยเราเนี่ยมีการเสนอพื้นที่ดำเนินการเบื้องต้นทั้งหมด13พื้นที่นะครับครอบคลุมทั้งกองัพที่1กองัพที่2และก็กองบัญชาการป้องกันชายแดนใจนบบุรีตราดโดยขณะนี้ครับด้เรื่องดำเนินการไปแล้วทั้งหมดเนี่ย4พื้นที่และก็จะขยายผลต่อเนื่องไปยังพื้นที่อื่นๆโดยเฉพาะในช่วงหลักเขตแดน42-47ซึ่งเมื่อพื้นที่มีความปลอดภัยนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการจัดทําหลักเขตแดนช่วคราวโดยฝ่ายไทยเราเองครับจะติดตามความก้าวหน้าของการดําเนินการตตาาาามมมแแผผนนนนนละะะกก็็ขั้อ่่ววิธีรรปปชุจเ JBC, GBC แล้วก็ RBC แล้วที่สําคัญเนี่ยยื่นคําขาดไปเลยนะครับถ้าเกิดสิ่งที่ตกลงกันไว้ไม่บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมท,ที่เพียงพอนั้นก็รอบบกเองครับก็อาจจะพิจารณาเสริมมาตรการอื่นภายใต้กรอบกฎหมายและก็กติกาสากลมาสนับสนุนเพิ่มเติม,ตม,ตมกับขามิก็เป็นได้ อ่ะอันนี้เป็นเรื่องราวของการออกรวงเตือนกัมบูชาออกรวงเตือนขมรเลยครับว่าอย่าตุกติกดูเดือดขาดเพราะเราก็พร้อมที่จะกระซวกเหมือนกันนะกับขมรถ้าเกิดมีการตุกติกขึ้นมาแต่ผมเองก็เชื่อว่าขมรไม่น่าจะกล้าตุกติกนะครับเพราะตุกติกไปมันไม่ได้อะไรจริงจริงนะถ้าเกิดจะรบกับไทยเนี่ยดูท่าแล้วก็คงจะชนะยากนะครับก็เลยดึงแบบชาติหม,ามาหาำนาาใหญ่เนี่ยมาร่วมเป็นเวทีแล้วขมรก็โชว์การถอนออกไปก่อนเลยซึ่งก็มีคลิปล่าสุดออกมานะครับฐานในเรามีการเดินละตะเวนผ่านหน้าของฐานขมรเอง แล้วก็ตะโกนถามขารเมนไปว่าด่าทหารไทยเราทําไมกับการเดินผ่านมาแค่นี้ซึ่งทหารขารเมนเนี่ยก็ตอบกลับมานะครับว่าเมาคําเดียวเลยนะครับทหารเมาทหารขเมนเมานะโอ้โหเป็นท่ารยังไงครับเมาแบบมีการมาตะโกนด่าด่านในเราในพื้นที่ปราสาทตาควายอาจจะเป็นพื้นที่นั้นก็ได้แล้วไทยเราก็ได้กําชับเลยครับว่ามีอะไรให้แจ้งกันซึ่งตอนนี้ดูเหมือนจะมีการพูดคุยมากขึ้นกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนแล้วประกอบกับทหารขเมนพอมีการลงนามสันตาภาพกันเนี่ย ไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะครับคือเมากันเละเทะอย่างเดียวเลยในฐานปฏิบัติการฐานที่มั่นก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเอาล่ะมาต่ออีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงพื้นที่กองรับพักที่1กันบ้างกองกาลังบูรพาครับที่อัปเดตออกมากับบริเวณบริเวณแนวชายแดนล่าสุดเลยครับเราก็มีการใช้โดรนบินตรวจการก็พบว่ามีเบเก่านกัมบูชาครับที่ประจําจุดเดิมซึ่งสถานการณ์โดยรวมภาพรวมเลยก็ถือว่ายังปกติอยู่โดยเฉพาะบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับซึ่งอยู่ในเขตดับิชอบของกองกำ พื้นที่ดังกล่าวนั้นยังคงมีความเรียบร้อยอยู่บรรยากาศทั่วไปก็เป็นไปอย่างปกติครับโดยในช่วงเช้าทางกองกาลังบุรพาเนี่ยมีการส่งโดรนบินสํารวจตรวจสอบพื้นที่ตําแหน่งชายแดนทั้งสองจุดเลยเพื่อเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวจากฝั่งขเขมรเองแล้วก็ตรวจพบว่า,วามีเพียงทหารกัมพูชาครับที่ประจําการอยู่ในพื้นที่หลักเพิงพักสีฟ้าซึ่งก็เป็นจุดเดิมที่เคยประจําการมาอย่างต่อเนื่องแล้วจากรายงานล่าสุดนะครับชาวบ้านของขเขมรที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยยังคงออกทําการ,กรเกษตรและก็ดําเนินีีีีิตตตปรระจจาาาาาาัันมมกเเเพยยงงง้้้้หหทททท่่ไุดฝ ตลอดแนวชายแดนและก็รักษาความปลอดภัยเอาไว้อยู่แล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเป็นวันที่27ตุลาคมทางกองรับภาคที่1ครับได้มีการดําเนินการปฏิบัติการเคลียร์พื้นที่บ้านหนองจานที่ดูขมรล,ลุกล้ําอย่างต่อเนื่องด้วยการใช้รถเครื่องจักรหนักหรือบ้านขมรไปเลยครับควบคู่กับการเข้าเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งก็มีภาพออกมาครับขณะที่รถเครื่องจักรขนาดใหญ่ของกองกังับบุรพาเองครับ เข้าทำลายพื้นที่หรือบ้านของขมรที่ลุกล้ำแผ่นดินไทยเราบริเวณบ้านหนองจานซึ่งก็ถือว่าอยู่ในแผ่นดินไทยของเรานะครับโดยหลังจากเข้าเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร,ร้อยปั๊บเนี่ยเรียกว่าเป็นการกวาดแบบสะอาดเลยครับหรือแหลกหลังจากนั้นก็ดําเนินการเข้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเจ้าหน้าที่ก็มีการนํารถกวาดล้างทุ่นระเบิดพร้อมด้วยรถถากถาง,างหุ้มเกราะเข้าเคลียร์พื้นที่โซนบี เนื้อที่7ไร่เลยนะครับครอบคลุม1 1 5 0 0ตารางเมตรซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่อันตร,รายต้องสงสัยใหม่ที่สามารถเคยตรวจพบทุ่นระเบิดกับดักรถถังและก็ทําลายสิ่งปลูกสร้างของชาวเขเมรที่มีการลุกล้าพื้นที่เข้ามาเราก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเรื่องของการเก็บกวาดบ้านของเขเมรที่มีการลุกล้าเข้ามาหลังจากที่เราเนี่ยเริ่มทยอยผักดันเอาไว้ได้นะครับแล้วตอนนี้ทางองรับพทีธหนึ่งเอง,เองครับได้ออกมาชี้แจงว่าจะไม่มีการสั่งการให้เปิดด่าานนใ,ในกกกมมพพูช้้้จจวแวและ็รอ เดินหน้าสร้างพื้นที่ปลอดภัยเก็บกู้ทุนระเบิดรวมไปถึงยังเร่งสร้างหลุมหลบภยัยและก็บังเกอร์ตลอดแนวชายแดนจังหวัดสแกวด้วยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งความพร้อมนะครับที่ไทยเราพร้อมมากๆนะที่จะปกป้องทธิปไตยและก็ผักด้านขเมเนออกจากบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ดูเหมือนจะปกติอยู่นะครับขเมเนชาวบ้านในพื้นที่เราแวกนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการโหมโรงแต่อย่างใดเหมือนกับเกาะนานีที่เหมือนเป็นม็อบจัดตั้งขึ้นมาดูท่าแล้วเนี่ย จะยอมไทยเราทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะครับท้งเรื่องของเก็บกู้ทุนระเบิดนี่แหละเป็นเรื่องที่สําคัญเลยคเมนจะมีการตอบรับจะมีการดําเนินการอย่างไรอันนี้คงต้องรอติดตามกันอย่างถี่ถ้วนเลยนะครับเพราะเราจะไว้ใจเขมนไม่ได้นะแต่ว่าหนึ่งจุดที่เสียดายเหมือนกันก็เป็นบริเวณปศาศาราสาทตาควายครับที่เขมนยังครอบครองตัวปราสาทอยู่โดยไทยเราเนี่ยประกบระยะห่างประมาณ30เมตรได้นะครับคือตะโกนคุยกันได้เลยแล้วที่สําคัญคือต้องมาดูความคืบหน้าเลยครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้คิดว่าสําคัญทุกพื้นที่นะครับ แล้วอีกโซนหนึ่งที่สําคัญไม่แพ้กันและก็เดินแรงมากนะครับเป็นกองทัพเรือครับที่ล่าสุดออกมายืนยันแล้วถึงแม้ว่าจะมีการลงนามสันติภาพกันเนี่ยแต่เราก็ยังจําเป็น ที่จะต้องพร้อมใช้กําลังปราบปรามป้องกันประเทศหากว่าขเขมรมีการยั่วยุสรารนการณใหม่เกิดขึ้นอีกซึ่งกองทัพเรือตอนนี้เนี่ยก็ประกาศกล้าวเลยนะครับว่าถึงแม้จะมีสันติภาพแต่ว่าเราก็ยังพร้อมรบอยู่เพราะยังมีปัญหาเรื่อง,องเส้นเขตแดนการวางทุนระเบิดซึ่งล่าสุดผู้ประชาการนาวิกโยธินเองนะครับก็ตรวจความพร้อมรบทั้งกําลังทั้งอาวุธยุโทโธปกรณ์ของกองกําลังจันทบ,บุรีตราด นะครับและก็มีการให้หน่วยเนี่ยติดตามสถานการณ์ด้านการข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดกรณีความขัดแยง้งโดยให้ประเมินสถานการณ์ตามความเหมาะสมเองโดยก็ให้มีการประเมินสถานการณ์อย่างถี่ถ้วนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นกองทัพเรือเองที่กล่าวแบบฮุนเซนน่าจะขนหัวลุกได้นะครับที่เราประกาศออกมาแบบนี้ก็ต้องรอติดตามรออัเดทกันเหมือนเดิมสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับพื้นดิกับน้ีพื้นเนี่ย ทางฝั่งแม่ทัพกุ้งก็ได้มาเปิดเผยแล้วนะครับว่าเราอยู่ตรงไหนเราก็ต้องอยู่ตรงนั้นไม่มีการถอยกลับมาตั้งฐานที่มั่นเดิมเราต้องอยู่ประชิดแนวเขตชายแดนที่เรายึดได้ตอนนี้เลยส่วนกองทัพที่หนึ่งเองครับก็ยังคงต้องผลักดันเขมรต่อเนื่องและจะมีการตั้งหลักหมุดชั่วคราวเพื่อจะดจาก,กันซึ่งเดี๋ยวรอบเดชติดตามกันได้นะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอับเดทเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็น

มีประโยชน์อ่ะนะเอาเชิญครับครับครับ <Marvel> <begun>